สวัสดีนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกียร์เด็กตกปลานะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี ส่งเหยื่อตกปลามาให้อีกแล้วนะ ส่งมา นี่ เหยื่ออะไรอะเหยื่อไก่ชนสี่สิบห้าบาทเหรอ เออ ซื้อ ไป นี่ เอฟ ซี ก็ส่งมาให้ยังไม่ได้ถอดป้ายเลยเนี่ย ส่งสดร้อนๆเลย นี่ นี่สี่สิบห้าบาทนะกล้องจับได้ไหม เห็นไหมเห็นไหมกล้อง ไม่เห็นเดี๋ยวเปิดแสงให้นะ เอาเปิดไม่ได้นะครับนี้ นี่สี่สิบห้าบาท นี่นะครับ ก็เป็นกระดี่นะ มันเป็นตราไก่ชน เปิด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 ข้างในมาเลยนะ นี่เปิดออกมา ทิ้งไป ก็ทิ้งไปนะนี่ โอ้โหว้าว นี่ สวยนะ โอ้โห นี่ ก็ดีก็เป็นอีกเช่นเคย ส่งกระดี่อันเก่ามา รอสักแป๊บนะครับ รอสักแป๊บ มาตรงมาตั้งตรงนี้ นี่ มาตั้งแล้วนะ กระดี่อันเก่ามันก็เป็นแบบนี้กับอันนี้ นี่ อันนี้ก็อันใหม่นะครับ นี่อันใหม่ อันนี้อันเก่าเพิ่งได้เมื่อวานอันนี้เพิ่งได้สดๆร้อนๆเลย นี่ ตราไก่ชนนะ ใครอยากจะได้ก็ราคาสี่สิบห้าบาท เอาไปตกปลาอะไรอ่ะช่อน ปลากระสูปลากด ปลาเขา นี่ นี่นะ นี่นะ แพ็กเกจเขาก็สวยดี มัน มันก็ไม่ต่างกัน นะ มันก็ไม่ต่างอะไรกันมาก อันนี้มันต่างกันแค่ตรงนี้ นี่นะ นี่ มันก็เป็นแบบแบบไม่ค่อยอะไรมากนะ กับนี้ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครอยากได้นี้ก็ ใต้คอมเมนต์นะผมจะแจกไปนะ สิบคอมเมนต์เท่านั้น คอมเมนต์ไหนโดนใจผมผมแจกเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บาย